ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีบางคนก็ตกงานนะคะบางคนก็บอกว่าเอ๊ะอยากจะเปลี่ยนงานไปทำงานที่ได้เงินเดือนเยอะขึ้นแต่บอกเลยว่าถ้าเราจะสมัครไปทำงานที่ไหนต้องตรวจสอบให้ดีๆคุณผู้ชมอย่างกรณีนี้ค่ะครอบครัวเนี่ยเขามาร้องนะบอกว่าช่วยตามหาหน่อยลูกสาวหายไปและเพื่อนของลูกสาวด้วยเห็นว่าถูกหลอกไปทำงานที่ปอยเปตคุณผู้ชมตอนนี้ติดต่อไม่ได้ก็คือห้าวันแล้วทางครอบครัวบอกว่าทุกข์ใจมากไม่รู้เลยว่าจะเป็นตายร้ายดีอย่างไรนะคะคนที่นำเรื่องราวมา ออกออกมาโพสต์เนี่ยให้โซเชียลช่วยตามหาเนี่ยคุณผู้ชมก็คือนางบัวนะคะเขาบอกว่านางสาวน้ำอายุ ยี่สิบสี่ ปีที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนะคะ เป็นลูกสาวและมีเพื่อนด้วยชื่อนายทอยอายุ ยี่สิบสี่ อายุเท่ากันถูกหลอกให้ข้ามไปฝั่งปอยเปตประเทศกัมพูชาตั้งแต่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมานี่แหละค่ะแล้วคุณแม่เนี่ยบอกว่าลูกสาวเรียนจบม หก ก็มาช่วยพ่อทำงานในตลาดกระทั่งมีคนชวนให้ลูกไปทำงานด้านคอมพิวเตอร์เป็นแอดมินน่ะตอบแชทลูกค้าของบริษัทขายสินค้าชื่อดังที่กรุงเทพตอนแรกพ่อแม่ก็ไม่อยากให้ไปนะแต่ลูกเขยเนี่ยยืนยันว่าเดี๋ยวจะดูแลลูกสาวให้ไม่ต้องห่วงก็เลยยอมให้ไปค่ะโดยลูกสาวเดินทางไปกับลูกเขยและเพื่อนรวมสี่คนนั่งรถออกจากบ้านที่จังหวัดลำปางตั้งแต่เช้าวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะคะระหว่างทางนี่คุณผู้ชมคุณแม่เปิดให้ดูเลย
ครับ
ว่ายังแชทคุยกับเพื่อนอยู่ตลอด
อืม
ขออภัยยังแชทคุยกับลูกอยู่ตลอดลูกก็ส่งมาให้ดูว่าอยู่ตรงนี้แล้วนะทำอะไรอยู่ตรงนี้นะคะแม่ซึ่งลูกเนี่ยก็เนี่ยเห็นไหมคะถ่ายจุดที่เดินทางผ่านรถยนต์สองคันที่โดยสารมาแต่คุณแม่บอกเอะใจรถคันสีแดงที่มารับลูกเนี่ยมันดูไม่เหมือนรถยนต์ในประเทศไทยนะ
ครับผม อืม
หลังจากนั้นคุณแม่บอกติดต่อไม่ได้เลยค่ะก็เลยไปแจ้งตำรวจจนกระทั่งได้ทราบข่าวนะคะว่าลูกเนี่ยแล้วก็เพื่อนด้วยถูกหลอกไปทำงานที่ฝั่งปอยเปตตอนคุณแม่ตอนนี้คุณแม่บอกทุกข์ใจมากจริงๆ เพื่อนของนางสาวน้ำบอกด้วยค่ะบอกว่าถูกพาตัวไปบริเวณชายแดนจังหวัดสระแก้วเดินเท้านะลัดล้อผ่านไร่อ้อยแล้วก็ไปโผล่ที่ฝั่งกัมพูชาแปลว่าไปท่องทางธรรมชาตินะแบบนี้นะ
ครับ
พอไปถึงถูกจับสแกนหน้าตรวจสอบข้อมูลการทำธุรกรรมของตัวเองกับแฟนเนี่ยไม่ผ่านถูกส่งตัวกลับไทยนะคะส่วนนางสาวน้ำและนายทอยคนที่ชักชวนเนี่ยอ้างว่าจะพาตามอ่าจะตามมามาทีหลังแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่มีวี่แววพูดได้ง่ายว่านางสาวน้ำกับเพื่อนเนี่ยเขาสแกนหน้าผ่านเรียบร้อยก็ข้ามไปฝั่งกัมพูชาแต่ว่าตัวของเพื่อนนางสาวน้ำเนี่ยเขาสแกนหน้าไม่ผ่านก็เลยถูกส่งกลับมาที่ไทยแล้วก็เลยมาแจ้งเบาะแสให้กับครอบครัวนี่แหละค่ะ
ครับ
เหมือนไปแบบให้ไปเปิดบัญชีหน้าม้าอะไรอย่างเงี้ย
บัญชีม้า
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วมันสแกนไม่ผ่านเงี้ยครับมันก็ต้องดีดคนตัวออกใช่
อ๋อมันก็เลยเอาตัวเอาตัวออกมา
มันก็จะหาคนใหม่เข้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นนะที่ผมมองนะ
นี่แหละคุณผู้ชมก็เดี๋ยวคงต้องให้ทางตำรวจเนี่ยช่วยตรวจสอบเบาะแสต่อไปนะคะเพราะไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ฝั่งปอยเปตจริงหรือไม่หรือว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไรนะคะแล้วสาเหตุอะไรที่ทำให้ไม่สามารถติดต่อกับครอบครัวได้สิ่งนี้ก็ทำให้คุณแม่เป็นห่วงมากๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ อาจจะทำงานอะไรก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะคุณผู้ชม
อืม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ